สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาปลูกนะคะ วันนี้จะมาปลูกเออเสน่ห์จันเขียวนะเสน่ห์จันเขียวนะคะ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยเนาะตอนนี้อากาศก็มืดแล้วนะคะ อืมคุณยายต้องรีบมาถ่ายก่อนนะเออเสน่ห์จันเขียวนะคะ ก็จะมีเอ่อที่คุณยายมีตอนนี้ก็มีนะคะ มีเออเสน่ห์เสน่ห์จันเขียวนะ จันแดงนะคะ จันแดงแล้วก็จันขาวตายไปแล้ว ปลูกไม่ได้นะคะ คุณยายไม่มีบุญวาสนาได้ปลูกเนาะ แล้วก็ มีเสน่ห์จันนาคนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะเอ่อ มามาทำวิธีขยายให้ดูนะคะ แต่ว่าเสน่ห์จันแดงอะคุณยายทำไปแล้วนะทำไปแล้ว วันนี้ก็จะมาไม่พูดทำพร่ำทำเพลงเนาะวันนี้ก็จะมาปลูกเอ่อเสน่ห์จันเขียวนะคะ อันนี้ นะคะ อันนี้เป็นเสน่ห์จันเขียวของคุณยายนะ ต้นนี้นานมากเลยนะคะ ต้นนี้นาน อืม สิบกว่าปีแล้วค่ะ ต้นนี้คุณยายก็ปลูกไว้ก็ไม่ได้ดูแลมันนะก็ให้น้ำอย่างเดียว ปล่อยปละละเลยนะ เดี๋ยววันนี้คุณยายจะมาขยายนะ ขยาย ขยายดูซิว่าได้กี่ต้นนะ แต่ว่าคุณยายให้ดูอันนี้ อันนี้เป็นอันอันนี้จันแดงนะ นี่จันแดง จันแดงหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จันแดง นะคะ ก้านเขาจะออกแดงๆหน่อยนะคะ เห็นชนะเห็นถนัดไหมคะ นะคะ เนี่ยก้านเขาจะออกแดงๆหน่อยๆนะคะ โอเค เดี๋ยวคุณยายจะมาขยายเสน่ห์จันเขียวนะเสน่ห์จันเขียว นะคะ นี่นะคะต้นนี้นะเสน่ห์จันเขียวจันเขียวก็คือ เออทุกอย่างมันจะเขียวหมดเลยนะ ก้านเขียวก้านเขียวใบเขียวนะคะก้านเขียวใบเขียว ใบจะเล็กจะใหญ่อยู่ที่เออเหมือนกับอยู่ที่อากาศด้วยนะอืมคุณยายก็เลี้ยงไว้ในร่มนะไม่ได้ออกแดดนะเขาก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะใบก็จะเล็กนะที่จริงใบเขาจะใหญ่ ใบเขาจะใหญ่เท่าเออเสน่ห์จันแดงอันเนี้ยนะใบจะใหญ่เท่ากันนะคะแต่คุณยายเลี้ยงในที่ร่มเขาก็เลยไม่นั่นแต่ว่าอันเนี้ยคุณยายเลี้ยงแดดถ้าได้โดนแดดแล้วจะใบเขาจะใหญ่ใหญ่นะคะ พวกนี้จะอยู่กับน้ำนะรากเนี่ยต้องอยู่กับน้ำเลยแต่ว่า แต่แต่ว่าไอเอ่อต้องอยู่กับแดดด้วยนะคะอืมข้างบนเนี่ยข้างบนต้องการแดดแต่ข้างล่างต้องการน้ำนะคะไม้อันประเภทนี้นะคะเป็นไม้มงคลนะเป็นไม้มงคลเหมาะสำหรับที่จะปลูกไว้เอ่อเหมือนกับว่า เป็นว่านมงคลนะเออมั่งทำให้เจ้าของบ้านมั่งมีสีสุขนะอืมไม้มงคลนะมักเสน่ห์ทำอะไรก็มีเสน่ห์นะมีคนนับหน้าถือตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นเสน่ห์อย่างพวกเสน่ห์จันขาวอะไรพวกเนี้ยเขาก็อืมโบราณนะเขาก็จะไปทำอืมเหมือนกับ เอ่อเกี่ยวกับ วัตถุมงคลอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งสมัยนี้ไม่ทราบว่าจะมีหรือเปล่านะแต่เมื่อสมัยโบราณที่คุณยายเป็นเด็กๆนะเขาก็จะมาหาเสน่ห์เสน่ห์จันจันขาวนะเสน่ห์จันขาวคือมันจะหอมหอมทุกอย่างเลยนะคะหอมตั้งแต่ต้อง หอมตั้งแต่ใบเลยนะใบอันนี้ก็หอมนะคะหอม หอมเหมือนกันเลยค่ะเนี่ยคุณยายไม่ยังไม่ได้ตัดเลยนะนั่งนี่คุณยายยังได้กลิ่นเลยนะเขาหอมจริงๆนะคะ ปลูกไว้ปลูกไว้เออสักต้นสองต้นนะก็ดีนะคะโอเคเดี๋ยวคุณยายจะมาขยายให้ดูนะคะ ไม่ยากนะไม่ยากนะคะ ตัดมา เดี๋ยวคุณยายจะดูไอ้เดี๋ยวต้นนี้ต้นนี้ อ่านะคะนี่ตัดมา นี่ตัดมาเลย โอ้ย ยัวเยียเลยยัวเยียเลยนี่นะคะ เห็นไหมเห็นไหมคะ นะ นี่ค่ะ เอ่ออันนี้ดอก ดอกก็เพิ่งหมดไปนะเขามีดอกทั้งปีนะให้ดอกทั้งปี หอมหอมมากเลยค่ะหอมมาก หอมจริงๆเอ่อต้นไหนดีต้นไหน เยอะแยะ นะคะตัดก็ตัดแค่นี้ค่ะตัดแค่ตัดแค่กิ่งของเขานะคะตัดแค่นี้ออกมานะคะ นะคะเขาก็จะมีเอ่อ รากเขาจะออกมาตามตามข้อตามตามข้อต่างๆนี้นะคะนี่เห็นไหมคะเขาจะเขียวนะคะเขียวเขียวตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลยนะคะเขียว ถ้าเป็นสีแดง ถ้าเป็นสีแดงเขาก็จะแดงอย่างนี้นะถ้าเป็นสีแดง แดงนะคะขอบขอบใบก็ยังแดงเลยนะคะขอบใบยังเป็นสีแดงนะแล้วก็ถ้าเป็นเอ่อนาคนะถ้าเป็นนาคก็จะออกสีเทาๆนะออกสีเทาๆ จะแดงก็ไม่แดงจะดำก็ไม่ดำนะคะ อืมคล้ายๆอย่างเงี้ยคล้ายๆคล้ายๆอันเนี้ยคล้ายๆอันเนี้ยค่ะ คือจะแดงก็ไม่แดงจะดำก็ไม่ดำอะไรเงี้ยเขาจะเป็นสีนาคนะ แต่สีดำอ่ะคุณยายเคยซื้อมาปลูกนะมันคือคือใบมันก็จะดำนะใบมันจะออกค่อนข้างดำนะแล้วก้านมันก็จะดำอะไรเงี้ยค่ะคุณยายซื้อมาปลูก มันจะพอๆกับเสน่ห์จันทร์ขาวนะคุณยายปลูกไม่ขึ้นเลยอ่ะตายหมด นี่ค่ะอันนี้อันนี้เป็นลักษณะที่คุณยายไม่ได้ใช้ดินนะคะใส่ไว้กับน้ำใส่ไว้ในโหลนะคุณยายจะอธิบายนะ อันนี้อันนี้นี่ อันนี้นะคะอันนี้อันนี้เป็นจันแดงนะคุณยายอธิบายให้ฟังว่าเนี่ยคุณยายก็ใส่ไว้ในโหล ใส่ไว้ในโหลนะเนี่ยใส่ในโหลแล้วก็ใส่น้ำ เอาเอาดินใส่ไปนิดนึงเนี่ยนะ นาน ต้นนี้เกือบสิบปีแล้วค่ะเกือบสิบปีแล้วนะคะ แต่มันไม่โตนะไม่โตเพราะว่าเขาเขาไม่เขาไม่ได้ไปไหนนะเขาอยู่แต่ในเนี้ยนะคะรากเขาก็จะอยู่ในนี้ตลอด นะคะ ข้อสำคัญคือต้องคอยเอ่อน้ำอย่าให้ขาดนะอาทิตย์หนึ่งก็เติมน้ำให้ก็สักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่คุณยายใส่โหลเพราะว่าสาเหตุเพราะว่า เอ่อถ้าเราใส่น้ำแล้วเนี่ยเราลืมได้เลยนะคะลืมได้เลยอาทิตย์หนึ่งถึงจะมาเติมน้ำทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะน้ำเต็มอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ไม่เป็นไรนะคะคือเขาจะเป็นไม้ที่อยู่ข้างบนอยู่กับแดดแต่ข้างล่างอยู่กับน้ำนะคะอืม โอเคเนี่ยนะคะให้ให้แสดงให้เห็นว่าเขาสามารถที่จะอยู่กับน้ำได้นะคะอยู่กับน้ำได้เนี่ยค่ะคุณยายเอ่อปลูกไว้กับน้ำนะนี่ให้น้ำแล้วรากก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นะคะแล้วก็พยายามหาที่ที่เอ่อลักษณะที่มันคดอย่างนี้ เพราะว่ามันอยู่ที่กระถางหรืออยู่ที่กระถางคือคือเขาจะต้องการชอนขึ้นหาอากาศนะ แล้วก็พยายามหาอะไรที่มันตั้งตรงนะ ตั้งตรง ต้นเขาก็จะตรงสูงนะคะ เอออันนี้สูงสูงประมาณเมตรหนึ่งนะคะ สูงประมาณเมตรหนึ่งนะคะ ถ้าจะเดินดีนะคะเมตรกว่าเมตรกว่านะคะ โอเค อันนี้เราก็ตัดรากเลย ตัดรากเลยนะคะ ตัดรากแล้วก็ปลูกได้เลยค่ะ ปลูกได้เลย นั่นแหละ โอเค อ่า วันนี้คุณยายเท่ากับคุณยายมาสาธิตนะ มา เอ่อ สาธิตวิธีการวิธีการปลูกนะ โอ้ยวิธีการปลูกเสน่ห์จันเขียวนะ จันเขียว คุณยายก็เลยมีสีแดง มีสีอะไรก็มาอธิบายว่าเออมันต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่วิธีการเลี้ยงเลี้ยงเหมือนกันนะ ดินก็เป็นดินดินธรรมดานะคะ แต่ไม่ชอบดินเหนียวนะคะ ถ้าดินเหนียวเขาจะไม่โตนะคะ เป็นดินธรรมดา หนักไปทางน้ำนะคะ ให้อยู่กับน้ำก็โอเคนะคะ อืมตอนนี้ เอ่อ คุณยายก็จะเลี้ยงเขาส่วนมากก็จะอยู่กับน้ำนะ เลี้ยงอยู่กับน้ำนะคะ เนี่ยเขาจะโตนะคะ โต คือเป็นไม้ที่ไปสรุปแล้วเสน่ห์จันเขียว จันเขียว จันแดง จันดำ จันขาว จันนาค ห้าจันเนี่ย จะเป็นว่านมงคลนะ เสน่ห์ คือทำให้เจ้าของบ้านมีเสน่ห์นะ ร่ำรวยเงินทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ เดี๋ยวมันมี มันมีอยู่ต้นหนึ่งที่มีลูกนะ ไอ้ที่มีดอก นี่ส่วนมากคุณยายจะเลี้ยงไว้กับกับน้ำนะคะ ใส่น้ำเลยนะ นี่นะเจ้าเจ้าต้นนี้มีดอกนะ ดอกเขาก็จะสีเขียวนะ ถ้าเสน่ห์จันแดง จันดำ จันดำก็ดอกดำนะ จันแดง จันแดงดอกก็แดงนะคะ เนี่ยดอกเขาจะสีแดงนะคะ นี่ดอกสีแดงนะ ดอกสีแดงนะคะ อันนี้จันเขียว จันเขียวดอกเขาก็จะสีเขียวอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ขอจบแค่นี้นะคะ วิธีการปลูกนะคะ เสน่ห์จันเขียววันนี้นะคะ คุณยายมาทำสายหน่อย ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกนะคะนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์ให้คุณยายด้วยนะคะ